ทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวของวารสารฉบับที่หนึ่ง คุณเชื่อเรื่องการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกหรือเปล่า จักรวาลกว้างใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการ ทางวารสารเชื่ออย่างสนิทใจว่าโลกของเราไม่ได้อยู่เพียงลำพัง วารสารจึงตั้งสมมุติฐาน3อันดับที่อาจจะเป็นไปได้ของ UFO 1. มนุษย์คือผู้สร้างจานบิน UFO มีทฤษฎีการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตนอกโลกเมื่อหลายทศวรรษที่แล้ว และยังได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีขั้นสูงในหลายๆด้าน หนึ่งในนั้นคือวัตถุทรงกลมที่เดินทางด้วยความเร็วแสง และสามารถต้านแรงโน้มถ่วงของโลกได้ เทคโนโลยีนี้สร้างความได้เปรียบทางการทหารอย่างเหนือชั้น ทางการจึงปกปิดไม่ให้สาธารณชนได้รับรู้ นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างจานบินขึ้นมาจากโครงการลับขั้นสูงสุด โดยใช้วิศวกรรมย้อนกลับที่ได้จากต่างดาว และนำมาทดสอบ นี่เป็นอีกหนึ่งสมมุติฐาน UFO ที่เราเห็น แท้จริงแล้วมนุษย์อาจเป็นผู้สร้างก็เป็นได้ 2. UFO มาเที่ยวโลกมนุษย์ ทุกวันนี้มนุษย์มีเทคโนโลยีมากมาย เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง ปัจจุบันมนุษย์สามารถสำรวจดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะได้ แต่ยังไม่พอกับการไปยังดาวดวงอื่นที่มีระยะหลายล้านปีแสง แต่สำหรับมนุษย์ต่างดาวที่มีอารยธรรมขั้นสูง คงไม่ใช่เรื่องยากที่พวกเขาจะมาดาวเคราะห์ดวงนี้ที่เรียกว่าโลก ทางวารสารเชื่ออย่างยิ่งว่าในอนาคตมนุษย์เราอาจมีเทคโนโลยีขั้นสูง ที่ทำให้เราสามารถท่องเที่ยวจักรวาลและค้นพบอารยธรรมจากดาวดวงอื่นได้เช่นกัน และนี่คืออีกหนึ่งสมมุติฐานที่เราพบเจอ UFO แท้จริงแล้วเขาอาจมาเที่ยวบนโลกใบนี้เพื่อดูวิวัฒนาการของเรา 3. มนุษย์ต่างดาวคือผู้สร้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ คำถามในใจที่เราหาคำตอบไม่ได้ คือเผ่าพันธุ์มนุษย์เกิดขึ้นได้อย่างไร อะไรคือจุดเริ่มต้น แล้วใครคือผู้สร้างเราขึ้นมา คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ที่โลกของเรามีปัจจัยและทรัพยากรอย่างเหมาะสม ที่ทำให้มนุษย์ดำรงเผ่าพันธุ์ได้ นักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์หลายท่าน ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ นอกจากสมมุติฐานเท่านั้น วารสารมองว่าเป็นไปได้ที่ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ และดาวเคราะห์รอบวงโคจรของเราอาจเป็นปัจจัยสำคัญต่อระบบสุริยะ และนี่เป็นอีกหนึ่งสมมุติฐาน ที่ว่าพวกเขาสร้างเราขึ้นมา เพื่อดูแลระบบนิเวศของโลกและสร้างความสมดุลให้กับจักรวาล